D5 เวอร์ชัน3.0 มาแล้วครับ ข้ามพ้นจากเลขเวอร์ชัน2 มาพร้อมกับ tagline ใหม่อย่าง Your Flow Unbroken ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็ทำได้อย่างที่ tagline บอกไว้เลยครับ ไม่ได้เป็นแค่การอัปเดตฟีเจอร์ใหม่อย่างเดียว แต่ยังเป็นการเสริมแล้วก็ปรับเปลี่ยน Core Workflow และ Logic ในการทำงานของเราหลายอย่างเลย ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพงานแล้วก็ประสบการณ์ในการใช้งานของเราโดยตรงเลยครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพามาเจาะลึกถึงทุกฟีเจอร์ที่ปล่อยออกมาเลยครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกัน ใน Release Note ครั้งนี้นะครับจะมีอัปเดตมากกว่า 27 อย่างเลยครับ เราจะทำการสรุปแล้วก็แบ่งเนื้อหาออกมาเป็น 7 part ใหญ่ๆกันก่อน เพื่อที่ง่ายต่อการทำความเข้าใจ แล้วก็เห็นภาพรวมได้ชัดเจนที่สุดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่part แรกโครงสร้างการทำงานแบบใหม่กันก่อนนะครับ D5 เวอร์ชันนี้เนี่ยจะปล่อยเครื่องมือมาให้เราใช้เพื่อสร้าง All in One Workflow เราสามารถเริ่มงานพัฒนางานแล้วก็จบงานได้ในโปรแกรมเลย โดยที่ไม่ต้องย้ายไปมากับโปรแกรมอื่นก็ได้ครับ ซึ่งจะมี 3 ส่วนหลักๆ ที่จะเข้ามาเสริม Workflow นี้ด้วยกันครับ ได้แก่ D5 Lite Plugin ตัวใหม่ เจ้าตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ในส่วนของ Early Stage Design หรือว่าเป็นช่วงที่เริ่มดีไซน์แรก ๆ นะครับ D5 Lite เนี่ยจะเป็นปลั๊กอินที่ฝังอยู่ใน SketchUp แล้วก็จะทำหน้าที่ช่วยเรา render โดยใช้ AI เข้ามาช่วยนั่นเองครับ เราสามารถ generate ภาพเพื่อแสดงแสงเงา แล้วก็วัสดุคร่าวๆ ได้ตั้งแต่ตอนปั้นโมเดล มีส่วนช่วยในการคิดแบบเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็เมื่อพร้อมเนี่ยเราก็สามารถ sync ข้อมูลทั้งหมดลงไปใน D5 Render ตัวหลัก เพื่อสร้างภาพ Final ได้ทันทีเลยครับ ต่อมา D5 Work D5 Work เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มของ D5 ใหม่ที่เพิ่งเปิดขึ้นมานะครับ จะเป็นแพลตฟอร์มที่รวม Asset Model แล้วก็วัสดุต่างๆ เดิมทีเนี่ยเราอาจจะต้องเข้าไปโหลดแยกจากเว็บไซต์เอานะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันได้ถูกฝังเข้ามาใน D5 Launcher เลยครับ หน้าโปรแกรมหลักของเราเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูที่รายละเอียด ดาวน์โหลด จากนั้นก็จัดการไฟล์ได้เหมือน Library ปกติเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีโหมด My List เอาไว้ให้ดูประวัติการโหลดหรือกด Favorite Asset ที่เราชอบได้ง่ายๆเลยครับ ที่แน่ๆในขั้นตอนของโมเดลเนี่ยเราจะทำงานได้อย่าง flow ขึ้น แล้วก็มีระบบมากขึ้นเลยครับ และในส่วนของงานนำเสนอนะครับ ตอนนี้ User แบบ Pro สามารถใช้ฟีเจอร์บางส่วนของทีมได้แล้วครับ ซึ่งสิ่งที่เราทำได้เพิ่มเนี่ยได้แก่ Spatial Tour XR Tour Show Reel เพื่อใช้ในงานขายนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าดูงานของเราได้ผ่านลิงก์ แล้วก็เดินไปรอบๆงานของเราผ่านมือถือหรือ PC ของลูกค้าได้เลยครับ แล้วก็เราสามารถดึงข้อมูลแผนที่โลกจริงจาก Cesium เข้ามาใช้ฟรีได้แล้วครับตอนนี้ ซึ่งเจ้า Cesium นี้นะครับก็คือแพลตฟอร์มแผนที่โลกแบบ 3 มิติที่มีความละเอียดสูง เราสามารถใช้ D5 นะครับเป็นตัวดึงข้อมูล Cesium นี้เข้ามา เพื่อสร้าง Site Context หรือว่าบริบทโดยรอบของโครงการเราได้ทันทีเลย เพียงแค่เรากรอกเลขพิกัด latitude แล้วก็ longitude ลงไป โปรแกรมก็จะทำการ stream โมเดลเมือง แล้วก็ภูมิประเทศรอบๆเข้ามาใน scene เราให้เราใช้ได้ทันทีเลยครับ ช่วยลดเวลาในการทำ Site Context ของเราลงไปอย่างมากเลย ซึ่งทั้ง3อย่างนี้นะครับก็จะช่วยสร้าง Ecosystem ในการทำงานที่ดี เริ่มตั้งแต่การคิดงานพัฒนาการแล้วก็ present งานและจบงานอย่างที่บอกไปเลยครับ part ที่ 2 เกี่ยวข้องกับ Environment System นะครับ ฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในครั้งนี้เลยเนี่ยได้แก่ Ocean System โดยปกตินะครับเวลาเราทำน้ำทะเลเนี่ยเราก็จะต้องทำการเอา plane บางๆ มาวางเป็น ocean แล้วก็ขยายขนาดมันให้ไปสุดขอบสายตาถูกไหมครับ ซึ่งเจ้าตัวระบบน้ำทะเลแบบใหม่นี้เนี่ยก็จะมาในรูปแบบ object เหมือนกัน แต่จะมี plane ที่ขนาดใหญ่คลุมฉากทั้งฉากไปเลยครับจะมาพร้อมกับฟีเจอร์สร้างจุดตัดกันระหว่างพื้นน้ำแล้วก็พื้นดิน หรือว่าจะเป็นจุดตัดกับวัตถุก็ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้สร้างชายฝั่งจำลองที่สวยสมจริงแบบนี้ขึ้นมา ในส่วนของการปรับแต่งที่เราทำได้นะครับ ก็ปรับได้ละเอียดเลยครับได้ตั้งแต่ความสูงของคลื่น ขนาดคลื่น ความเร็วในการไหลของคลื่นน้ำ สีของน้ำทะเลเราก็สามารถปรับได้ด้วยค่า absorption นอกจากนี้สามารถปรับความขุ่นของน้ำตื้นน้ำลึกด้วยค่า scattering ได้ด้วยเหมือนกันครับ รวมถึงเรายังสามารถปรับแต่งรายละเอียดของฟองน้ำทะเลให้ทะเลของเราเนี่ยเหมือนจริงสุดๆได้ไปเลยครับ Volumetric Cloud หรือเมฆแบบมีมิติ เมฆในเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นก้อนเมฆแบบที่มีปริมาตรจริงๆเลยครับ แสงเงาจำลองในโลกโปรแกรมเนี่ยก็จะตกกระทบลงบนเมฆของเราจริงๆ สร้างความสมจริงเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย ส่วนที่เราปรับแต่งได้นะครับก็จะมีการตั้งแต่เลือก preset ของก้อนเมฆครับ เช่นถ้าเราเลือกแบบ Cumulus หรือ Stratus ก็จะมีลักษณะของกลุ่มก้อนเมฆที่ลอยตัวอยู่ในระดับกลางและระดับต่ำบนท้องฟ้า หรือถ้าอยากให้ก้อนเมฆลอยสูงเนี่ยเราก็ไปเลือก preset แบบ Cirrus ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมาเลยครับ เราสามารถปรับแต่งก้อนเมฆทั้ง 3 ระดับแยกกันได้อิสระ รวมไปถึงสามารถปรับแต่งรายละเอียดเรื่องความหนา ความหนาแน่นของเมฆ ลักษณะของขอบก้อนเมฆ หรือว่าลักษณะการเกาะกลุ่มกันของก้อนเมฆได้แบบละเอียดสุดๆไปเลยครับ และที่สำคัญเนี่ยเราสามารถเปิดโหมด Cast Shadow ให้กับก้อนเมฆทำให้ก้อนเมฆสามารถทอดเงาลงมายังพื้นได้แบบถูกต้อง ไม่เหมือนในเวอร์ชันก่อนหน้านี้แล้วครับ ระบบหมอกแบบใหม่ ระบบหมอกแบบใหม่นี้นะครับจะมีการปรับปรุงเพื่อแก้ปัญหาเรื่องสีเพี้ยน และก็การควบคุมที่ค่อนข้างลำบากในเวอร์ชันก่อนหน้านี้ครับ อ้างอิงจากเวอร์ชันก่อนหน้านะครับ ค่าสีและก็ความหนาแน่นของหมอกเนี่ยมักจะกวนกันทำให้บางครั้งเนี่ยเราอยากได้หมอกขาวๆ แต่พอเวลาเราเร่งความหนาแน่นมากขึ้นเข้าเนี่ยกลับได้เป็นหมอกสีตุ่นๆ หรือว่าเสียรายละเอียดของงานไปเลยครับ แต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีการจับแยกค่าสีแล้วก็ความหนาแน่นออกจากกันเลยทำให้เราสามารถปรับสีของหมอกและก็ความหนาแน่นได้ โดยที่สีของหมอกเนี่ยจะไม่เกิดการเพี้ยนแล้วครับ รวมไปถึงจะมีการแยกค่าความหนาแน่นของหมอกกับความสว่างของท้องฟ้าออกจากกัน เพื่อแก้ปัญหาหมอกเพี้ยนในซีนกลางคืนด้วยเลยครับ แล้วก็จะมีการแก้ปัญหาเชิงเทคนิคเรื่องจุดกำเนิดของหมอกในโปรแกรมด้วยครับ มันจะมีบางกรณีที่หมอกของเราเนี่ยลอยสูงอยู่เหนือพื้นเกินไป หรือว่าจมหายลงไปใต้ดินจนเราไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีค่า base height เข้ามา เพื่อกำหนดความสูงของหมอกได้เองแบบ manual ช่วยลดปัญหาเรื่องความสูงของหมอกนี้ไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ ต่อมา Geo Sky Ambient Light Compensation สำหรับใครที่เป็นสายชอบใช้ Geo Sky นะครับ ตอนนี้เรามีสไลเดอร์ตัวใหม่เพื่อควบคุมแสงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับ ย้อนกลับไปเวอร์ชันก่อนหน้านะครับ ค่าความสว่างของท้องฟ้า แล้วก็ความสว่างของแสงแดดเนี่ยมักจะถูกผูกติดกันครับทำให้บางครั้งเนี่ยเวลาเราเร่งแสงแดด ท้องฟ้าก็จะสว่างจ้าเกินไป แต่พอเวลาลดแสงท้องฟ้าเงาในซีนเนี่ยก็จะมืดจนแทบจะเสีย detail ไปหมดเลยครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะถูกแก้ไขได้โดยแถบใหม่ Ambient Light Compensation ครับ หลักการทำงานง่ายๆเนี่ยเปรียบเสมือนการเติมแสงธรรมชาติลงไปในซีน หน้าที่หลักก็คือเอาไว้ใช้งัดความสว่างในส่วนที่เป็นเงาของภาพทำให้ภาพเนี่ยมีความสว่างขึ้น เคลียร์มากขึ้น เก็บ detail มากขึ้น ลด contrast ของภาพ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บรายละเอียดของภาพได้อย่างครบถ้วนมากขึ้นครับ ซึ่งเจ้าแถบนี้เนี่ยนอกจากจะทำงานแยกกับความสว่างของท้องฟ้าแล้ว ยังทำงานแยกกับความสว่างของแท็บ Exposure ทำให้เรามีอิสระในการปรับ แล้วก็สามารถปรับชิ้นงานของเราได้อย่างละเอียดมากขึ้นด้วยครับ HDRI ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกความละเอียดของ HDR ขนาดใหญ่ ที่เรา Import เข้ามาใช้ในงานของเราได้แล้วครับ จากก่อนหน้านี้เนี่ยถ้า HDRI ของเรามีขนาดใหญ่เกินไป เราจะไม่สามารถปรับขนาด แล้วก็ทำให้กิน VRAM ของเครื่องครับ ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ 2K 4K 8K หรือจะปรับเป็นโหมด Adaptive เพื่อให้โปรแกรมช่วยบริหารจัดการแรมให้เหมาะสมกับซีนแบบอัตโนมัติก็ได้ครับ รวมไปถึงการหมุน HDR จากปกตินะครับเราสามารถหมุนได้แค่ 0 ถึง 360 องศา แต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มระยะหมุนทำให้เราสามารถหมุนรอบตัวเองได้หลาย ๆ รอบเลย มีประโยชน์กับการ animate ทิศทางแสง เพื่อให้เราสามารถหมุนหามุมแสงที่สวยที่สุด ถูกใจเราที่สุดได้อย่างสะดวกครับ และสุดท้ายในโหมดนี้ Splash Effect Effect นี้นะครับจะเป็นเอฟเฟกต์น้ำกระเซ็นตอนที่ฝนตกแบบนี้เลย เราสามารถปรับควบคู่ไปกับค่า Transparency เพื่อให้เม็ดน้ำฝนเนี่ยดูโปร่งแสง แล้วก็กลมกลืนเข้าไปกับฉาก รวมไปถึงพื้นผิววัสดุของเราได้ดีมากขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ part ที่ 3 วัสดุและพื้นผิว ในส่วนของวัสดุนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่ Material ประเภท Displacement ครับ เราสามารถทำ True Displacement หรือว่าทำให้เกิดการดันนูนวัสดุให้มีความหนาขึ้นมาจริง ๆ ในโปรแกรมได้แล้วครับ จากที่เดิมทีเนี่ย D5 จะมีวิธีการสร้างภาพลวงตาจาก Height Map หรือ Map ความสูง ให้วัสดุเนี่ยดูมีมิติแล้วก็ดูมีความนูนขึ้นมา แต่พอเวลาไปมองที่ด้านข้างของขอบวัตถุจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีความแบนอยู่ครับ ซึ่งใน True Displacement เนี่ยโปรแกรมจะทำการดันผิวโมเดลให้นูนเหมือนเวลาที่เราปั้นดินน้ำมันขึ้นมาเลยครับทำให้พฤติกรรมของวัสดุที่เกิดกับแสง แล้วก็ลักษณะของขอบโมเดลดูสมจริงไปกับบริบทโดยรอบมากขึ้น ไม่ได้ทำให้เป็นแค่ภาพแบนๆหลอกตาอีกต่อไปแล้วครับ ในส่วนของการปรับตั้งค่าเราสามารถปรับตั้งค่า Subdivision Level เป็นค่าความละเอียด ยิ่งเลขเยอะเนี่ยผิวที่นูนขึ้นมาก็จะมีความโค้งมนแล้วก็เนียนตามากขึ้น แลกมากับการที่คอมพิวเตอร์ต้องทำงานหนักมากขึ้นนะครับ Vertical Offset เอาไว้แก้ปัญหาเวลาที่เราดันผิวนูนขึ้นมาแล้วมันดูลอยๆ ไม่ติดพื้นนะครับ เราสามารถใช้ค่านี้เนี่ยดันผิวจำลองของเราขึ้นลงเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทรอบข้างได้ Continuity และก็ Remesh จะเป็นโหมดช่วยพิเศษ ในกรณีที่เราต้องการจะสร้างพื้นผิวที่มีการดันนูนมากๆ หรือว่าเมื่อไหร่ที่โมเดลของเราเนี่ยเกิดผิวรอยแตก เจ้า 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะมาช่วยประสานรอยร้าวให้กับผิวงานของเรา กลับมาเรียบเนียนเหมือนเดิมแล้วก็ดูเป็นชิ้นงานเดียวกันได้มากขึ้นครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยตอนนี้เรายังสามารถ import texture ที่มีโหมดสี CMYK เข้ามาใช้ได้โดยตรงเลยครับ จากก่อนหน้านี้เนี่ยที่จะต้องทำการเปลี่ยนเป็นแบบ RGB ก่อนถึงจะใช้ได้ ก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกให้กับการใช้งานของ user อย่างเรามากขึ้นด้วยครับ Part ที่ 4 ฟีเจอร์ AI ใหม่ AI ในเวอร์ชัน3.0 นี้ฉลาดขึ้นแล้วก็ใช้งานได้จริงจังมากขึ้นด้วยครับ ตัวแรกจะอยู่ใน AI Agent ชื่อว่า Scene Match นะครับ จะเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ช่วยเราจัดแสงแล้วก็mood ของภาพให้เราแบบอัตโนมัติ เราสามารถพิมพ์ prompt สั่งลงไปโดยตรงได้เลยครับ เช่นเราต้องการจะเปลี่ยนภาพจากแดดตอนกลางวันแบบนี้ให้ดูสลัวๆเหมือนตอนเริ่มจะเย็นๆนะครับ ให้เราพิมพ์สั่งลงไปแบบนี้เลย จากนั้น AI เนี่ยก็จะทำการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลง confirm กับเรา สร้างภาพ reference image ให้เราก่อนด้วยนะครับ ถ้าเราโอเคทุกอย่างแล้วเนี่ย เราก็สามารถสั่งปรับ environment และการตั้งค่าทุกอย่างของซีนเราให้ตรงกับรูปต้นฉบับที่คุยเอาไว้กับแชทก่อนหน้านี้เลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยในแชทก็ยังจะมีการแนะนำ asset ต้นไม้ คน รถ ที่เข้ากับบรรยากาศนั้นๆมาให้เราเลือกวางด้วยครับ ถัดมา AI Image to 3D ขอ Highlight ฟีเจอร์นี้เป็นพิเศษเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนรูปภาพให้กลายเป็น 3D ในโปรแกรม D5 Render ได้แล้วครับ ขั้นตอนคือให้เราอัปโหลดภาพวัตถุลงไป เราสามารถใส่ลงไปได้สูงสุดถึง 3 ภาพ อาจจะเป็นรูปภาพที่เราเคยถ่ายมา หรือหามาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ จะเป็นรูปด้าน รูป isometric หรือรูปถ่ายเฉยๆเลยก็ได้ เพื่อให้ AI เนี่ยสามารถ generate โมเดลที่เราต้องการออกมา ซึ่งในการทดลองครั้งนี้เนี่ยเราจะลองใช้ Nano Banana ของ Gemini ในการสร้าง isometric จากภาพถ่ายรถ3ล้อแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยเอาภาพ isometric เนี่ยอัปโหลดเข้าไปใน D5 เพื่อเปลี่ยนเป็นโมเดล 3D ออกมา ก็จะช่วยทำให้เราควบคุมลักษณะ และก็คุณภาพของ Asset ของเราได้อย่างละเอียดมากขึ้นไปอีกขั้นครับ และสุดท้ายเนี่ยของเดิมอย่าง AI Enhancer ก็ยังมีการปรับจูนอัลกอริทึมใหม่ ที่เน้นไปที่การปรับปรุงรายละเอียดสำหรับงาน interior ให้มีความคมชัดมากขึ้น แล้วก็สามารถเก็บ detail พื้นผิวรายละเอียดได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ อันนี้เนี่ยไปลองเล่นกันดูนะครับ ต่อมา part ที่ 5 เครื่องมือในโหมด placement มาดูที่เครื่องมือแรกอย่าง City Generation กันครับ เมื่อกี้เนี่ยเรามีพูดถึงตัว Cesium ไปที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ในการสร้าง Site Context หรือว่าบริบทให้กับงานเรานะครับ แต่ว่าฟีเจอร์เก่าอย่าง City Generation ที่ใช้ข้อมูล OSM ของ Google เนี่ย D5 ก็ไม่ได้ทิ้งไปนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจะมีการพัฒนาให้ตัว Building เนี่ยเป็นระบบ Procedural หรือว่ามีการสุ่มแล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าตาของอาคารได้ด้วยครับ โดยที่เราสามารถเลือกสไตล์ที่เราต้องการ ณ ตอนนี้เนี่ยโปรแกรมจะมีให้เราเลือก 3 แบบนะครับ แบบ General แบบยุโรป แล้วก็แบบ Glass Box โปรแกรมเนี่ยจะทำการสุ่มสร้างหน้าตาของอาคารขึ้นมาบนพื้นผิวแบบนี้เลยครับ น่าจะถูกใจมาก ๆ เลยสำหรับใครที่เคยขัดใจมาก่อนว่าทำไมอาคารของ City Generation เนี่ยถึงเป็นสีขาวล้วนๆแบบนี้ ตอนนี้เราสามารถใส่หน้าตาลงไปให้อาคารเหล่านี้ได้แล้วครับ Path Tool เครื่องมืออย่าง Path ที่เอาไว้ลากวางของตอนนี้ถูกปรับปรุงให้เราสามารถควบคุมมันได้แบบละเอียดมากขึ้นครับ ก่อนอื่นเลยในขณะที่เราลากเส้นเนี่ยเราสามารถเลือกโหมด Curve และปรับค่า Handle เพื่อเขียนเส้นโค้งที่เนียนแล้วก็เรียบร้อยมากกว่าเวอร์ชันก่อนได้ครับ ในส่วนของ Object ที่เราเอามาใส่ใน Path นี้เนี่ยเราสามารถแยกการควบคุมขนาด การหมุนของวัตถุแต่ละชนิดใน path เดียวกัน ไม่ต้องเอามารวมกันเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มปุ่ม Seed เพื่อเป็นการ random การสุ่ม ในกรณีที่เรา Copy path นี้ไปใช้วางข้างๆกัน เราก็สามารถปรับ seed เปลี่ยนการสุ่ม เพื่อไม่ให้ path เนี่ยดูซ้ำกันแบบเป็น pattern มากเกินไปครับ และสุดท้ายในโหมดนี้ Scatter Tool ก็ได้รับการปรับปรุงวิธีการคำนวณแบบใหม่ครับ เพื่อที่จะให้ใช้ทรัพยากรของเครื่องน้อยลง สามารถทำงานบนพื้นผิวโมเดลที่ไม่เรียบหรือไม่ค่อยเรียบร้อยจากโปรแกรม 3D ได้ดีขึ้น แล้วก็รวมไปถึงมีการแจ้งเตือนในกรณีที่เราพยายามจะ brush ต้นไม้ลงบนพื้นผิว normal ที่มันกลับด้านด้วยครับ ต่อมา part ที่ 6 การควบคุมหน้าจอและประสบการณ์ใช้งานของเรา เดี๋ยวเรามาเก็บตกฟีเจอร์ที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นในเวอร์ชันนี้กันนะครับ Free Mode โหมดการควบคุมกล้องแบบใหม่ Free Mode นี้นะครับ จะเป็นการรวมโหมดแบบ Orbit แล้วก็ Fly เข้าด้วยกัน เราสามารถกดเดินด้วยปุ่ม ASWD กด Shift แล้วก็ Space Bar ได้ปกติเลยครับ ในขณะเดียวกันเราสามารถกดคลิกขวาเพื่อหมุนหน้าจอได้แบบ Orbit เหมือนเมื่อก่อนด้วย ก็ถือว่าสะดวกในการเลือกมุมมากขึ้นมากๆเลยครับ Navigation Preset อันนี้พิเศษเลยครับสำหรับใครที่เป็น new user หรือยังชินมือกับการใช้โปรแกรมอื่นมาก่อน ตอนนี้เราไม่ต้องปรับตัวใหม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ D5 เนี่ยมี Navigation Preset ให้เราเลือก จะเป็นการตั้งค่าแบบสำเร็จรูป ที่ลอกเลียนแบบการควบคุมพื้นฐานจากโปรแกรม 3D ตัวอื่นๆ ที่เราเคยใช้กันอยู่แล้วครับ ใครใช้ SketchUp Rhino หรือ 3ds Max มาก่อนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้วิธีการควบคุมแบบใหม่เลยครับ ใช้แบบเดิมได้เลย สิ่งนี้เนี่ยถือว่าช่วยลดความชันของ learning curve สำหรับ new user แล้วก็น่าจะสะดวกมากๆสำหรับคนที่จำเป็นจะต้องใช้หลาย ๆ โปรแกรมอยู่แล้วนะครับ ถัดมามีการปรับแก้ไข Gizmo อันนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ไขปัญหากวนใจสำหรับบางคน เวลาที่เราหมุนมุมกล้องขณะทำงานกับเจ้าตัว Gizmo ไปด้วย บางกรณีแกนของเจ้าตัว Gizmo เนี่ยจะบิดหน้าหนีเรานะครับ แล้วก็จะทำให้การขยายย่อเนี่ยกลับด้าน ในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีการปรับเจ้าตัวแกนนี้ให้หันมาหาเราเสมอทำให้เราจิ้มใช้งานได้มากขึ้นครับ Custom Background Color ในหน้า Effect แล้วก็ Style เนี่ยจะมีตัวเลือก Custom Background Color เพิ่มขึ้นมาให้ เราสามารถปรับสีพื้นหลัง Viewport ของเราได้ตามใจชอบ เหมาะสำหรับการนำไปทำไดอะแกรมนะครับ แล้วก็สีที่ได้เนี่ยก็จะเป็นสีแบบ Solid เลย นอกจากนี้เรายังสามารถเปิดใช้เจ้าโหมดนี้เนี่ยตอนที่เราเปิดโหมดออนไลน์ซ้อนกัน จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ไม่ได้ด้วยครับ Culling Distance แบบ Outside Viewport ในหัวข้อ Preference แล้วก็ Rendering นะครับจะมีตัวเลือกใหม่ก็คือ Outside the Viewport ให้เราเลือก เมื่อเวลาที่เราเปิดใช้งานเนี่ยจะเป็นการเลือกหรือไม่เลือกวัตถุที่อยู่นอก Viewport ให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการคำนวณเพื่อ Render นะครับ ซึ่งเจ้าฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาเงาสะท้อนไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ซึ่งเราจะควบคุมมันเหมือนการควบคุมระบบ Culling แบบเดิมเลยนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดระยะของวัตถุใกล้ไกลตามที่เราต้องการ เพื่อให้ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยแสดงผลตรงตามที่เราต้องการที่สุดได้เลยครับ และสำหรับการทำ post rendering นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถ export material ID channel ได้ในขณะที่เราเปิด outline mode เอาไว้ด้วยเหมือนกันครับ Auto Exposure แบบใหม่ ค่า default ของ Auto Exposure เนี่ยจะมีการปรับจูนใหม่ให้เหมาะสมนะครับ ช่วยแก้บั๊กของค่าแสงที่จะกระโดดเกินไป เวลาที่เราสลับสับเปลี่ยนระหว่างโหมด Auto แล้วก็โหมด Manual Resizable Sidebar ณ ตอนนี้นะครับเราสามารถปรับขนาดความกว้างของแถบเมนูด้านซ้ายขวา ด้วยโดยการที่เอาเมาส์ไปชี้ที่ขอบ แล้วก็คลิกลากปรับขนาดได้เลยครับ และสุดท้ายสำหรับการนำเข้าโมเดลที่สแกนด้วยเทคนิค 3D Gaussian Splatting ตอนนี้ D5 รองรับไฟล์ .ply และก็ .gs ได้โดยตรงแล้วครับ Part ที่ 7สำหรับผู้ใช้งาน SketchUp ตอนนี้นะครับได้มีการแก้ไขบั๊กกรณีที่ Material เกิดอาการเอ๋อๆเพี้ยนๆบ้างบางที เวลาที่เราเท Mat ลงไปบนกรุ๊ปหรือ Component ใน SketchUp D5 ได้ทำการแก้ logic ในการอ่านวัสดุที่ถูก Import เข้ามาจากไฟล์ SketchUp แล้วครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเราสามารถเทสีลงไปด้านนอกของ Component และกรุ๊ปในโปรแกรม SketchUp ได้โดยตรงเลยครับ ไม่ต้องมานั่ง Export Group เพื่อแก้สีทีละหน้าอีกต่อไปแล้ว และเจ้าตัว Live Sync เวอร์ชันใหม่ จะมีการอัปเกรดให้ฉลาดขึ้นครับ ในเชิงเทคนิคเนี่ยจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการ sync เพื่อลดข้อผิดพลาดในการเปลี่ยนถ่าย แล้วก็อัปเดตข้อมูลขณะที่เราใช้งาน และในเชิงการใช้งานเนี่ยเราสามารถเชื่อมมุมกล้องแบบ Two Point Perspective จาก SketchUp เข้ามาใน D5 ได้โดยตรงแล้วครับ รวมไปถึง Asset ประเภทที่เรา proxy เอาไว้ใน D5 Lite Plugin ตัวใหม่ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้า D5 หลักเนี่ยก็สามารถอ่านได้โดยตรงด้วยครับ ใครที่เลือกวาง proxy ลงไปใน D5 Lite เมื่อพ้น stage และต้องการจะ render แล้วเนี่ยก็สามารถใช้ของเหล่านี้ได้แบบไร้รอยต่อเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดต 3.0 ครั้งนี้ ทุกคนอย่าลืมลองไปกดอัปเดตแล้วก็ลองใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆ พวกนี้ดูนะครับ รับรองว่าจะต้องประทับใจแน่นอนครับ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bskilled ของเราด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยใครที่อยากรู้เรื่องอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ